สวัสดีครับวันนี้เราน่าจะได้การโหวตนายกอีกครั้งหนึ่งแล้ว
สวัสดีครับ ครับ
นะครับก็คือคุณเศรษฐานะครับทวีสินของพรรคเพื่อไทย
คือ
โอกาสมากขึ้นแล้วใช่ไหมฮะตอนนี้
ครับก็จะมีการโหวตกันในรอบที่สามนะในวันที่ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะยี่สิบสองสิงหาคมนี้นะครับ
ครับ
วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดกันในประเด็นว่าเอาละคุณเศรษฐาเนี่ยจะมีโอกาสผ่านไม่ผ่านนะครับมีคน วิเคราะห์ประเมินกันอย่างมากมายนะครับว่าเอ๊ะบางคนบอกว่าไม่ผ่าน มองขั้นไปถึงว่าพอไม่ผ่านแล้วมันจะเป็นใครต่อไป แต่ว่ามาถึงวันนี้นะเท่าที่เราได้มีการเช็คแหล่งข่าวประเมิน ทั้งหมดแล้วเนี่ยนะครับโอกาสที่คุณ เศรษฐาเนี่ยจะคว้าสามร้อยเจ็ดสิบห้าเสียงสู่เก้าอี้นายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบเนี่ยผมว่าไม่ยาก
ไม่ยากสรุปก็คือคุณเศรษฐาเป็นนายกไม่ยากแล้วตอนนี้
ที่บอกว่าเป็นไม่ยากเนี่ยมันมีองค์ประกอบ
ครับ
ที่สำคัญก็คือว่า พอพรรคเพื่อไทยยืนยันนะ ว่าจะเป็นคุณเศรษฐาเนี่ย แม้ว่าก่อนหน้านี้จะมีกระแสบ้างแต่ว่าวันนี้ มันก็ชัดเจนนะครับว่า เพื่อไทยเขาก็มีมติยืนยันแข็งขันนะว่าเป็นคุณเศรษฐาอ่ะทีนี้เงื่อนไขที่คุณเศรษฐาจะอ่ะ
ฮะคืออะไรบ้าง
จะได้เป็นนายกเนี่ยนะครับ จะต้องประกอบด้วยอะไรบ้างก็แน่นอนว่าเป้าคะแนนสูงสุดของพรรคร่วมรัฐบาลเวลานี้เวลานี้เนี่ยยังอยู่ที่สามร้อยสามสิบห้าเสียงนะ ที่มีการพูดก่อนหน้านี้สามร้อยสิบสี่เสียงเดี๋ยว มันจะต่างกันยังไงเดี๋ยวมันจะมาตัวเลขทำไมมันถึงสามสามห้าเสียงเนี่ยมันจะมีอะไรยังไงนะเดี๋ยวเราจะอธิบาย
เดี๋ยวเดี๋ยวอธิบาย ฮะ
ตามรายละเอียดไปแล้วก็ ในสามร้อยสามสิบห้าเนี่ยมันก็จะมีเงื่อนออกเป็นสามข้ออีกนะ
ครับ
ว่าประกาศชัดเจนแล้วกี่พรรค ยังไม่ประกาศชัดเจนและมีแนวโน้มน่าจะโหวตให้กี่พรรคนะครับและก็เงื่อนไขสำคัญทั้งหมดเนี่ย
ครับ
ในการได้ถึงสามร้อยสามสิบห้าเสียงเนี่ย มันเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนยังไง
ครับ
นะเดี๋ยวเรามาไล่กันทีละอันนะ
ครับผมอ่ะว่ามาเลยครับ
อ่ะ ว่าว่าไป
อ่ะ
ครับพรรคที่ประกาศชัดเจนแล้วเวลานี้นะครับอ่าก็ มีเพื่อไทยหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด
เพื่อไทยแน่นอน ครับผม
ภูมิใจไทยเจ็ดสิบเอ็ดพลังประชารัฐสี่สิบ ชาติไทยพัฒนาสิบประชาชาติเก้าเพื่อไทยรวมพลังสองชาติพัฒนากล้าสอง รวม
รวมพลังสร้างชาติอ่าเสรีรวมไทยอ่า
เสรีรวมไทยอ่า หนึ่งพรรคสังคมใหม่หนึ่งแล้วก็
พรรคท้องถิ่นไทย
ท้องที่ไทย
ท้องที่ไทยนะฮะหนึ่ง
หนึ่งนะครับอันนี้เนี่ยรวมกันแล้วเนี่ยนะครับ สองสามแปด นะครับสองสามแปด อันนี้คือเสียงที่ชัดเจนเป็นสองสามแปด
ครับ อันนี้คือชัวร์แล้ว
อ๋อไม่ใช่ฮะอันนี้เป็น สองเจ็ดแปด
ครับผม
นะครับอันนี้คือเป็นสองเจ็ดแปด ทีนี้อันนี้คือพรรคที่ประกาศชัดเจนแล้วนะครับ เอาอีก ที่ยังไม่ประกาศชัดเจนแต่มีแนวโน้มยังไม่ตัดสายใยแต่มีแนวโน้มจะเข้าเขาเรียกว่าสัญญาณบวกยังเพิ่มอยู่นะครับอ่ะนี่ครับที่ยังไม่ชัดเจนแต่ว่า
ครับผม มีสองพรรค
สัญญาณบวกว่าจะเข้าเนี่ยก็มีแนวโน้มนะครับที่จะโหวตให้คือมีรวมไทยสร้างชาติสามสิบหกประชาธิปัตย์ยี่สิบเอ็ด
ครับผม
ไอ้ตรงเนี้ย ปัญหาคืออยู่ที่พรรคประชาธิปัตย์ด้วย
อืม
คือตอนนี้เนี่ยหลายสำนักนะมีการวิเคราะห์กันว่าเอ๊ะเพื่อไทยน่าจะตัดทิ้งประชาธิปัตย์ไปแล้วนะเพราะว่าเขายึดตัวสามร้อยสิบสี่นั่นหมายความว่าพอเอารวมไทยสร้างชาติเนี่ยพรรคของลุงตู่เนี่ยไปรวมปั๊บเนี่ย
ครับผม
เดิมประกาศไปแล้วสองเจ็ดแปดนั่นคือลุงป้อมไปแล้วนะ
ครับ ครับผม
ก็มีของลุงตู่ของลุงตู่เนี่ยยังติดอยู่ยังไม่ชัดสัญญาณที่พูดแต่ว่าเมื่อวานนี้มีการแถลงข่าวนะยืนยันชัดว่ามีสัญญาณบวกมา ก็จะทำให้เห็นว่าเป็นสามร้อยสิบสี่ สามร้อยสิบสี่พอไหม ก็ตัวเลขมันพอครับแต่ว่าวันนี้
ปริมปริมปริม
ปริมๆแต่ว่ามันมีความไม่ชัดเจนในเรื่องของ เสียงของสวด้วย
อืม
นะมันยังยังขาดอยู่
ครับผม
ฉะนั้นเนี่ยถ้าถ้ารวมอันนี้เข้าไปเนี่ยนะครับ ประชาธิปัตย์ไปด้วยเนี่ยอย่างที่บอกกันสามสามห้า สามสามห้าเนี่ยจะต้องผ่านจริงๆคือสามเจ็ดห้าทำไมถึงสามเจ็ดห้าไม่เป็นสามเจ็ดหกเพราะว่าเวลานี้ในองค์ประกอบของรัฐสภาเนี่ยนะครับ
ครับ
จำนวนของสสและสวเนี่ยวันนี้รวมกันแล้วเนี่ยคือ เจ็ดร้อยสี่สิบเก้าขาดไปหนึ่งก็คือสสของพรรค
จังหวัดระยอง
ก้าวไกล
ครับ
ที่จังหวัดระยอง ขาดคุณสมบัติไปลาออกไปก็จะทำให้มีการเลือกตั้งซ่อมกันนะในเร็วๆนี้นะครับก็เลยทำให้องค์ประกอบเนี่ยเกินกึ่งหนึ่งคือสามร้อยเจ็ดสิบห้าในสามร้อยเจ็ดสิบห้าขณะนี้เนี่ยถ้าเราดูตามนี้สามร้อยเจ็ดสิบห้าถ้าประชาธิปัตย์เข้าไปอยู่ด้วย
ครับผม
โอกาสที่ จะหาเสียงสวสี่สิบเสียงเนี่ยแหมมันก็มีโอกาสขึ้นมาทันทีเหมือนกัน
ก็จะมั่นคงขึ้นเสียงมั่นคงขึ้น
อ่ะแต่ว่าทั้งหมดเนี้ยนะครับทั้งหมดเนี้ย สามร้อยสามสิบห้าเนี่ย มันจะเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนวันเนี้ยมันยังอึมครึมอยู่นะ
ยังเจรจาหารือกันอยู่
คือมันมีเรื่องโควต้านะเค้กอ่ะมันเป็นเค้กอ่ะ
อ่า อัน เป็นปัจจัยต่อมาปัจจัยต่อมาอ่าปัจจัยต่อมาอ่า
ปัจจัยอ่ะปัจจัยต่อมานะครับ นี่เงื่อนไขสำคัญเลย
เงื่อนไขสำคัญอ่า
ต้องแบ่งเค้กเก้าอี้รัฐมนตรีกันให้ชัด
ครับผม
วันนี้เนี่ยการแบ่งเก้าอี้รัฐมนตรีเนี่ยมันยังไม่ชัดเพื่อไทยต้องการที่จะโหวตนายกก่อน แล้วไปพูดกันถึงแบ่งเค้กกันทีหลัง
ครับ
ถามว่าการเมืองที่ผ่านมามันยอมได้ไหมมันยอมไม่ได้
ครับ
ทุกคนบอกว่าต้องรู้สถานะก่อนสิต้องได้กระทรวงก่อนสิไม่งั้นจะเบี้ยวกันจะทำยังไง
ก็การเมืองก็
ฉะนั้น ระยะเวลาที่เหลืออยู่เนี่ยเกมจะกดไปอยู่ที่เพื่อไทยละเฮ้ยคุณต้องมาเจรจาถ้าคุณไม่เจรจานะไม่แบ่งกระทรวงไม่แบ่งโควต้าชัดเจนนะผมไม่โหวตคุณนะ
มีมีตัวอย่างป่ะเคยตตบัดสัตว์อะไรกันอย่างนี้ครับพี่
ไม่ยาก
ยาก
คือคือวันนี้มันมันมีแนวโน้มแล้วอ่ะที่จะ
อ่า
ตัดเค้กกันแล้วอ่ะ
อ่าชูค่อนข้างชัวร์แล้วอ่า
อ่ะค่อนข้างชัวร์แล้วแต่ว่า ยังไม่ค่อยมีนะในที่ผ่านมาในการร่วมรัฐบาลว่าท้ายสุดแล้วเนี่ยพอแบ่งเค้กกันไม่ลงตัวแล้วหนีกันไปหรือต่างใครวงแตกอย่างเงี้ยมันมันน้อยอ่ะคือผมว่ามันมีการถ้อยทีถ้อยอาศัยแบ่งกันเห็นความจำเป็นกัน
เออ ครับ พูด คืนคำยากว่างั้นเถอะนะ
อ่าฉะนั้นในแนวโน้มเนี่ยค่อนข้างจะชัดนะแต่ว่าอาจจะมีพรรคเล็กได้เช่นสมมุติว่าอย่างที่บอกไปสักครู่เนี่ยนะครับว่าประชาธิปัตย์วันนี้เนี่ยเขาก็ยังมีเยื่อใยกันอยู่นะยังไม่ได้ตัดเสียทีเดียวแต่ถ้าจะเอามาโหวตเนี่ยก็อาจจะมี
ครับ อืม
การพูดในลักษณะว่าเฮ้ยคุณโหวตให้ก่อนไหมแล้วจะต้องมาพิจารณากันทีหลังไหมอะไรต่างๆเพราะว่าประชาธิปัตย์เนี่ยเข้ามาหลังแล้วโอกาสที่เขาจะลงตัวกันก่อนเนี่ยมีสูงอำนาจการต่อรองก็ต่ำลง
อืม
เนี่ยแต่ว่าถามว่าเพื่อไทยอยากได้ไหมเขาก็อยากได้เพื่อ
อ้าวแต่ก็อำนาจต่อรองต่ำแต่ว่าเขาก็เป็น key key man สำคัญเหมือนกันนะในการในการเลือกนายกครั้งนี้
ก็ประชาธิปัตย์ก็มันเป็นตัวเสริมแล้ว
ก็ถือว่าไม่มากอ่าก็ถือว่าไม่มาก
คือเป็นอะไรแล้วแหละอ่าเป็นการสร้างความมั่นคงไว้
ครับ
ในพรรคเพื่อจะมา balance อะไรต่างๆปัญหาของประชาธิปัตย์มันมีไงก่อนหน้านี้จริงๆเขาเข้ามาเป็นคิวแรกนะแต่ด้วยความที่เขาไม่ลงตัวในพรรคเนี่ย
อืม ครับ
เลือกตั้งหัวหน้าพรรคไม่ได้ความไม่ชัดเจนอะไรต่างๆเนี่ยทำให้เขา มีปัญหาในการที่จะเข้ามา ร่วมกันประชาธิปัตย์ก็มาแค่ยี่สิบเอ็ดนะจากยี่สิบห้านะอันนี้คือตัวเลขที่มี
ครับ เอ๊ะแล้วหายไปไหน
ก็ชัดเจนเลยว่าปฏิริษีสามคนคุณชวนหลีกภัยคุณบัญญัติบรรทัดฐานคุณจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์และลูกชายของคุณนิพนธ์บุญยมณีสงขลาเนี่ยอันนี้จะไม่ยกให้
ครับ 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 อืม
แต่อีกยี่สิบเนี่ยอันนี้อยู่ในสายของคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนอะไรต่างๆผม
ถ้าจะยกถ้าจะยกก็ยกให้กลุ่มนี้นะครับ
ผมถึงคิดว่าในเวลานี้นะเท่าที่เช็คดูนะ ประชาธิปัตย์ก็ยังมีแนวโน้มที่จะยังไม่ตัดขาดที่เดียวว่าไปเป็นฝ่ายค้านแล้วนะยังมีการเอื้อกันอยู่ยังมีการพูดคุยต่อรองกันอยู่นะครับว่าจะขอเข้าไปร่วมด้วย
ครับ
แต่ว่าตรงนี้ทั้งหมดเนี่ย ความชัดเจนมันจะเกิดขึ้นคือหลังจากนี้ไปพรรคร่วมต้องไปตัดเค้กกัน
ครับยังมีเวลาจนถึงวันที่ยี่สิบสองครับ
อ่ะทีนี้ เค้กที่มันคุยกันก่อนหน้านี้นะว่าใครได้เท่าไหร่เนี่ยมันอยู่ที่ตัวเลข สิบสส ต่อหนึ่งเก้าอี้รัฐมนตรี นะครับก็มีการแบ่งกันอย่างภูมิใจไทยบอกว่าเขาได้สี่บวกสี่นั่นหมายความว่าเขาได้สี่ว่าการและสี่รัฐมนตรีช่วยทีนี้ตัว list เนี่ยแต่ละพรรคเนี่ยที่จะได้ตำแหน่งกันเนี่ย
ครับ
วันนี้ถ้าเราดูเนี่ยนะครับ ออย่างพรรคภูมิใจไทย ก็มีข่าว ว่าเขาจะไม่ได้คมนาคมแล้ว
อืม
คมนาคมเนี่ยแน่นอนว่าถ้าเพื่อภูมิใจไทยได้ไปมันจะเป็นจุดอ่อน นะของรัฐบาลเพราะว่าตอนที่เพื่อภูมิใจไทยเขา เป็นรัฐมนตรีคมนาคมเนี่ยมันก็มีโครงการต่างๆที่ถูกกล่าวหาเยอะแยะโดยเฉพาะเรื่องเขากระโดง เขากระโดงเนี่ยมันกลายเป็นว่าเป็นที่ดินของการรถไฟแล้วที่ศาลก็มีคำพิพากษาแล้วว่าให้คุณศักดิ์สยามก็ดีครอบครัวคุณเนวินก็ดีย้ายออกจากตรงนั้นแล้วก็
ครับ
ถ้าให้คุณ พรรคภูมิใจไทยไปคุมตรงนั้นอีกเนี่ยมันก็จะมีปัญหาเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนอะไรต่างๆเขาถึงพยายามจะไม่ให้กระทรวงคมนาคมเดิมกับพรรคภูมิใจไทย
แต่ภูมิใจไทยจะยอมหรือเปล่า
ก็ ถ้ามันมีการ
ถ้าพี่นอกพี่นอกวิเคราะห์นี่คิดว่ายังไง
ผมว่ายอมนะแต่ว่าเอากระทรวงที่ดีมาแลก นะถ้าไม่ให้กระทรวง
คมนาคมอ่า
คมนาคม เกษตรจะว่ายังไง
อ่า
อ่าเขาต้องเบอร์มันต้องเท่าเท่ากันกระทรวงมันต้องเป็นเกรด A เท่าเท่ากันฉะนั้นแนวโน้มที่ภูมิใจไทยเนี่ยเขาจะได้กระทรวงเกรด A ที่ที่เทียบเท่าเดิมนะเพราะเขาถือเป็นพรรคใหญ่นะเป็นพรรคที่สองเนี่ยการต่อรองก็จะมีสูงนะเขาก็มีโอกาสที่จะ
ครับ
ได้กระทรวงเกษตรก็ได้หรือไม่ นั้นก็กระทรวงพาณิชย์อ่าคือกระทรวงต้องเบอร์ใหญ่ละนะสี่กระทรวงเนี่ยยังไงก็ต้องหนักแน่นไว้
ครับ
แล้วก็กระทรวงสาธารณสุขก็แน่นอนว่าเขาก็ยังไงคงเอาไว้
อืม
นะกระทรวงสาธารณสุขก็เป็นกระทรวงที่แม้ว่าจะมีแรงต้านจากหมอนะต่างๆไม่ให้พรรคภูมิใจไทยเดินหน้าต่อแต่ดูเหมือนว่า กระทรวงเหล่านี้ภูมิใจไทยชอบอ่ะ ไอ้ก็ต้องยื่นเงื่อนไขต่อรองกับพรรคเพื่อไทยพอสมควร
อ่า
ถามว่าหนักไหมเพื่อไทยแน่นอนแล้วเกมการต่อรองมันต้องชัดเจนอยู่แล้วเพราะว่า ถ้าคุณอยากตั้งรัฐบาล แล้วเสียงมันต้องหวังเขาเยอะเนี่ยมันก็ต้องมันก็ต้องเกมต่อรองต้องสูงอยู่แล้วแล้วกระทรวงก็ต้องชัดเจนบอกว่าเพื่อไทยยังไงก็ต้อง อาจจะที่จะกำหนดเกมนะว่าโหวตก่อนแล้วไป เคลียร์เก้าอี้กันทีหลังเนี่ยอันนี้ยากสักนิดหนึ่ง
อืม
แต่ว่าอาจจะไม่ต้องเคลียร์กันร้อยเปอร์เซ็นต์อาจจะหลักๆได้ไหม
คุยกันคร่าวๆว่าอ่าคุณเอานี่ไปนี่ไปคร่าวๆแล้วเข้าไปแบ่งกันอีกทีว่าใครจะเป็นรมตใครเป็นช่วยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะอืม
อ่าใช่ อ่า อย่างนี้อย่างพรรคของลุงป้อมนะพรรคพลังประชารัฐวันนี้โควต้าเนี่ยมันก็อยู่ประมาณเขามีสี่สิบเก้าอี้นะฮะก็จะมี
ครับ
สี่สิบ สี่สิบเสียงก็จะได้ประมาณนักสี่เก้าอี้อย่างเงี้ยสิบต่อหนึ่งอย่างเงี้ยสมมติอย่างเงี้ย
ครับ
วันนี้ ตำแหน่งที่เขาคุยกันก็หนึ่ง ท่านพัชรวาทวงสุวรรณน้องชายของพลเอกประวิตรนะซึ่งจะมาแทนพี่ชายละเพราะว่าไม่เอาลุงนี่
ครับ ครับ
อ่าอย่างที่บอกแล้วไม่เอาลุงเอาน้องลุงได้ไหม
อ่า
อ่าก็อาจจะพออธิบายอ่ะผ่านไปได้ไอ้ก็แก้มไปได้
ก็ก้อมแก้มกันไปได้อ่าอ่า
อ่ะอันเนี้ยมันก็มีโอกาสที่จะคุณพัชรวาทก็จะมาควบรัฐมนตรีอ่า เป็นรองนายกควบรัฐมนตรีก็อาจจะเป็นกลาโหมหรือเปล่าที่มีการปล่อยข่าวกันออกมากรณีแต่อยู่ที่กลาโหม
อืม ครับ
คุณธรรมนัสพรหมเผ่าก็เห็นว่าตอนแรกก็จะเอากระทรวงแรงงานล่าสุดขยับไปอีกเป็นกระทรวงพัฒนา ทรัพยากร ทรัพยากรก็จะไปชนกับของคุณ วราวุฒิ
ชาติชาติไทยพัฒนาครับ
อาจจะเป็นนาซึ่งจองไว้แล้วเหมือนกันเนี่ยมันก็เลยเกิดปัญหาความไม่ชัดเจน
ครับ อ่า
ไอ้สิ่งเหล่านี้ต่างคนอยากจะได้พรรคโน้นพรรคนี้อยากจะได้มันก็เลยทำให้เกิดปัญหาว่าต้องขอความชัดเจนก่อนเพื่อแต่จะอึมครึมอย่างนี้ไม่ได้
คราวนี้เพื่อไทยก็เป็นกรรมการอย่างเดียว
ไม่เพื่อไทยก็ต้องไปแบ่งเค้กให้ให้ให้มันยอมกันให้ได้
เป็นเจ้าภาพช่วยแบ่งให้
อ่าเพื่อ มาโหวตนายกรัฐมนตรีเสียงสามสามห้าหรือสามหนึ่งสี่
ครับ
นะอันเนี้ยชัดเจนก็มีโอกาสตอนนี้ยังมีโอกาสเป็นสามสามห้าได้นะครับหมายถึงว่าประชาธิปัตย์ก็ยังมีโอกาสที่จะเข้าได้ถ้าเขาได้เงื่อนไขที่เขาพอใจแต่ถ้าเขาไม่พอใจขึ้นมา ก็แน่นอน
มีโอกาสที่ประชาธิปัตย์จะได้ระดับรัฐมนตรีนะฮะ
โอ้แน่นอนดีครับต้องสองเก้าอี้อยู่แล้วว่าการหนึ่งช่วยหนึ่ง
ระดับช่วยระดับช่วยนี่ไม่เอา
ไม่ว่าการหนึ่งช่วยหนึ่งดีครับอ่าอย่างเงี้ยก็ก็ยี่สิบเอ็ดอ่าสมมติว่ายี่สิบเอ็ดหรืออะไรเงี้ยครับตามโควต้ามันต้องสิบกว่า
อ่าโอเคตามตามโควต้าตามโควต้า ครับ อืม
ถ้าถ้าประชาธิปัตย์เข้ามาปั๊บเนี่ยมันต้องไปสิบสอง สิบสามเลยนะ
อืม
สิบสามเก้าอี้สิบสามสสเนี่ยสิบสามเสียงเนี่ยอาจจะต่อหนึ่งเก้าอี้รัฐมนตรีมันก็เลยทำให้พรรคอื่นลดลงมาและพรรคอื่นมองโอ้ยไปเอามาเติมทำไมเยอะเงี้ยแต่ว่าสิ่งที่เขาต้องการเติมเพราะว่าสวมันเป็นเงื่อนไขหลักอยู่เหมือนกันนะเพราะเสียงอย่างที่บอกนะครับเสียงสามสามห้าต้องการสวอีกสี่สิบทำได้ไม่ได้และสวสี่สิบจะทำยังไงแต่นี่ชัดเจนนะต้องแบ่งเค้กกันครบนะ
ครับ อืม ครับ อืม ครับ
แต่ว่าโอกาสที่แบ่งเค้กที่ผ่านมาเนี่ยแล้ววงแตกน้อยมาก นะอ่ะเดี๋ยวดูสไลด์ต่อไปนะครับ
อ่ะ เงื่อนไขต่อไปนะฮะก็คือเรื่องสว
อ่ะ นี่นะครับ สว
อ่า
ต้องการสี่สิบเสียงสี่สิบเสียงเนี่ยเนี่ยเป็นเหตุผลว่า ทำไมเพื่อไทยต้อง ดึงสองลุงมา
เอาลุง อ่า
นะครับ
เอาน้องลุงเอาน้องลุงครับ
เอาน้องลุง น้องลุงเอาน้องลุงมา
ครับ
เนี่ยนะครับ การดึงพรรคสองลุงมาเนี่ยทำให้สวสายลุง พร้อมเทเสียงฉลุย
ครับ
พรรคสองลุงต้องยอมรับว่า เขามีกลุ่มสวได้
อืม
คุณต้องก็คือว่าสวเนี่ยเขาแต่งตั้งมาโดย ในการคณะปฏิวัติที่ผ่านมาเอาแล้วกันบิ๊กตู่บิ๊กป้อมมีส่วนอาเป็นที่รู้กัน
อ่า เป็นที่รู้กันว่ามาจากสองลุงนะนะครับ
อ่าใช่ ฉะนั้นเนี่ย ส่วนหนึ่งเขากุมได้
ครับ
นะสองร้อยห้าสิบเนี่ยคือเขากุมได้อะ
เพื่อที่จะให้ชัวร์ก็ต้องมี
อ่ะสองลุงมา
น้อง น้องลุงอ่าน้องลุง
อ่า ไม่อย่างนั้นเนี่ยเพื่อไทยไม่ต้องยอมเสียคะแนน ความนิยมขนาดนี้หรอก
ครับ
ที่ต้องเสียเพราะว่าต้องการได้ชัวร์
อืม
นั่นหมายความว่าต้องดึงสองลุงนี้เข้ามาสวสี่สิบเสียงจัดการได้ไหมผมว่าณเวลานี้ น่าจะพอได้นะแม้มีเสียงสวบางส่วนนะที่ยังไม่เอา
ที่แตกแถวอะไรอย่างเงี้ย
อาจจะตั้งธงกับคุณเศรษฐา
ครับ
อาจจะตั้งธงกับ เศรษฐาทั้งในเรื่องต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็ไปว่ากันว่าไอ้จุดที่คุณเศรษฐามันจะมีที่ด้อยที่ถูกอ้างแล้วก็ไม่อ่าไม่โหวตเนี่ยมันจะมีอะไรกันบ้างนะแต่ว่า
จุดอ่อน ครับ
เนี่ยเห็นภาพเลยครับว่าต้องการเสียงสวสี่สิบเสียงนะครับอ่าแล้วก็สี่สิบเสียงได้ไหมผมว่าโอกาสได้นะเพราะว่าพอลุงพรรคสองลุงมาเนี่ยสวที่เป็นสายของลุงเนี่ยแต่ทีนี้นะสองลุงต้องเดินนิดนึงนะถ้าสองลุงบอกว่าเฮ้ยฉันยังหวังตำแหน่งอยู่นะ
อืม ครับ
อ่าฉันไม่อยากทำให้อย่างนั้นอย่างนี้มันก็มีโอกาสที่จะนั้นนะแต่ผมคิดว่าสี่สิบเสียงไม่เสี่ยงเกินไป
อืม
เพื่อไทยเองก็คงหามาได้ระดับหนึ่ง
แต่สองลุงนี่ไม่น่าจะนั่งอะไรแล้วใช่ไหมฮะ
อ๋อไม่มีแล้วครับอย่าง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 ลุงป้อมเนี่ยก็ชัดแล้ว
แต่แต่น่าจะส่ง ให้น้องมา
คือ น้องมาแน่นอนเขาเลี่ยงอยู่แล้ว
อ่า ส่วนลุงนี้ก็
วางมือ
วางมือนะครับ
อ่า เอาลูกหลานในพรรคมา
อ่าโอเค
อ่า อย่างนั้นนะครับอันนี้คือสิ่งที่คุณเศรษฐามีโอกาสที่ผมเราบอกว่าแต่ต้นข้างต้นว่าไม่ยากแล้ว
ครับผม
ถ้าดูตามนี้ไม่ยาก
ครับ
นะครับอ่ะททีนี้
ตามอ่ะ อีกเงื่อนไข
อ่ะจุดอ่อนจุดอ่อนของคุณเศรษฐา
จุดอ่อนนะฮะ
ที่มีโอกาสที่จะร่วงได้เหมือนกันนะ
ครับ
ที่ที่บางส่วนเขาก็มาประเมินกันอะไรต่างๆเขาเนี่ยชัดเจนสวตั้งประเด็นเลยครับว่าปมแก้
ตั้งสสร
ตั้งสสรคือสภาร่างรัฐธรรมนูญเพื่อร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยสวบางส่วนเขาไม่เห็นด้วยเขามองว่าอันนี้จะสร้างเกิดเกิดสร้างความขัดแย้งได้นี่ก็เป็นประเด็นใหม่คือสวเนี่ยตั้งประเด็นมาเรื่อยๆนะอันแรกก็ไม่เอาพรรคที่แก้หนึ่งหนึ่งสองนะคือไม่เอาก้าวไกลอันที่สองคือไม่เอาก้าวไกลเสร็จปุ๊บอันนี้ก็เลยมาเรื่องของสภาร่างละถ้าตั้งรัฐธรรมนูญสภาร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยเขาก็ไม่เอาละเนี่ยคือสว
ฮะ กังวลกังวลเรื่องประเด็นอะไรมากที่สุดสสบในการแก้รัฐธรรมนูญ
เขาก็มอง คือส่วนใหญ่เนี่ยเขาอาจจะมองว่าอาจจะไปกระทบเรื่อง สิทธิเสรีภาพอะไรของเขานะเขาอาจจะมีส่วนได้เสีย
อ่า เป็นไปได้ว่าสสวกลัวว่าตัวเองจะสูญเสียอำนาจ
เป็นไปได้ว่าเขา ก็ยากอยู่แล้วสวสวเขามาจากการเลือกตั้งอยู่แล้วต่อไปเนี่ยก็คือเขาต้องแบ่งอยู่แล้วเพราะสวจะหมดวาระแล้วเขาจะมีการสรรหาอยู่แล้วฉะนั้นเนี่ยไอ้ปมตั้งสสรอาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะมีไปร่างกันใหม่ไปทำกันใหม่ซึ่งเขาอาจจะไม่วางใจเรื่องของการแก้ที่กระทบกับสถาบันก็ดีอะไรก็ดีที่เขาเป็นห่วงนะอาจจะเป็นไปได้
อ่า อ่า การจะหมดวาระอ่าใช่ใช่ เป็นไปได้ไหมว่าเป็นแค่การตั้งแง่เฉยๆทางการเมืองโดยไม่มีวาระอะไรที่มันสลักสำคัญอะไร
ก็ผม ก็เป็นไปได้
อ่า
ผมก็ยังมองแบบนั้นเหมือนกันนะเพราะว่าประเด็นจริงๆประเด็นเรื่องของการตั้งรัฐตั้งรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ย
ครับ
พรรคแกนนำต่างๆไม่ขัดข้อง
ครับ
นะครับจะมีสวบางส่วนอาจจะมีปัญหาได้
พูดง่ายๆคือสสทั้งหลาย
ตั้งได้ อ่า
เห็นพ้องนะ
อ่าอันนี้ประเด็นนะวันนี้จุดอ่อนอีกเรื่องหนึ่งของคุณเศรษฐา
ครับ
คือเรื่องของข้อกล่าวหานะครับตั้งปมการเลี่ยงภาษีการซื้อที่ดินที่คุณชูวิทย์ออกมาแฉอะไรต่างๆแต่ว่าก็มีการโต้กลับหักล้างกันอยู่จนถึงวันนี้เพื่อไทยก็ยังยืนยันว่าคุณสมบัติของคุณเศรษฐาไม่ขัดข้อง
ครับ เรื่องนี้น่าจะเป็นปัญหาในภายหลังสมมุติว่าถ้าคุณคุณเศรษฐาได้เป็นนายกจะเป็นปัญหาในภายหลังหรือเปล่า
คือผมดูแล้วยังยากอยู่นะเพราะว่าไอ้กระบวนการของบริษัทเนี่ยเขาเขาเป็นบริษัทในตลาดหลักทรัพย์
อ่า ครับ
นะถ้าเขาทำขัดทำมาพิบงพิบาลเนี่ยเขาก็ไปจัดการแบบนี้
อ่า
ว่าคุณเศรษฐาเองก็เป็นแค่กรรมการ
ครับ
นะโอกาสที่จะเอาตัวเองไปพันตรงๆเนี่ยมันยังไม่ใช่
ก็ถือว่าเป็นปัญหาของแสนสิริไป
อ่าก็ก็เป็นบริษัทไปแต่ว่าตัวเองในฐานะกรรมการเดี๋ยวก็จะไปดูว่าเรื่องความ
อ่า
มีส่วนไหมอะไรไหมอะไรแต่ว่าผมดูหน้าเวลานี้ก็ยังไม่ได้ชัดขนาดนั้น
ไม่ถือว่าเป็นปัจจัยในการที่จะเลือกคุณเศรษฐาเป็นนายกหรือเปล่าอ่า
อ่าผมว่ามันไม่ไม่ยังไม่ถึงขนาดนั้นเพราะว่าเท่าที่ดูคุณชูวิทย์แฉมาสองรอบเนี่ยนะครับ
อ่า ครับ
ก็ยังยังวนอยู่ตรงนี้แล้วก็ทางแสนสิริเองก็โต้แย้งมานะได้ระดับหนึ่งพอสมควรก็ดูแล้วก็เดี๋ยวก็ต้องดูกันไปนิดนิดหน่อยแต่ว่า
ครับ ครับ ครับ
มันไม่น่าเป็นประเด็นหลัก
ครับในการเลือก
นะครับที่จะทำให้มีการโหวตของ
คุณเศรษฐา
เปลี่ยนให้เพื่อไทยเปลี่ยนคุณเศรษฐา
ครับ
อันนี้หมายถึงว่าให้เพื่อไทยเปลี่ยนคุณเศรษฐานะ
ครับ
แล้วก็ประเด็นของสวบางส่วนก็อาจจะตั้งแง่บ้างแต่ว่าก็น่าจะไม่กระทบต่อจำนวนเพราะว่าจำนวนเนี่ยที่หาเนี่ยจริงๆแล้วมันสี่สิบเสียง
ถ้าเปลี่ยนจะเปลี่ยนเอาใคร
อ่ะเดี๋ยวเราไปว่ารายละเอียดก่อนอ่าที่เปลี่ยนกัน
สมมติสมมติอ่าเดี๋ยวค่อยว่ากันอ่ะ
ทีนี้
อีกเรื่องหนึ่ง
จุดอ่อนของเศรษฐาคือบุคลิกส่วนตัวของคุณเศรษฐามองถูกมองว่าเข้าถึงยากแหมคนเป็น
อ่า อืมครับ
ซี อี โอ คนเป็นเศรษฐี
ครับ
นะก็มองว่าจะเป็นมีอีโก้บ้างมีอะไรต่างๆคนเข้าถึงยากบ้างบุคลิกอะไรต่างๆเนี่ยมันมีหลายคนไม่ชอบ
อ่า อ๋อ
นะแล้วเดี๋ยวจะถึงที่คุณว่าพอไม่ชอบปั๊บเนี่ยแน่นอนว่าในพรรคเองนะการพูดกันพรรคร่วมรัฐบาลก็ไม่ได้ชอบนะตอนที่ไปฟังดูมาต่างๆก็ไม่ค่อยชอบคุณเศรษฐา
เออ แต่แต่เดี๋ยวก่อนแง่มุมนี้น่ะคุณทักษิณเองก็ก็เป็น
ครับ
ซี อี โอ เหมือนกันนะคุณยิ่งลักษณ์ก็เป็น
อ่ะ
ซี อี โอ ถ้าผมจำไม่ผิด
อ่ะเป็นหมด
แล้วทำไมคุณเศรษฐาโดนอยู่คนเดียวในประเด็นเรื่องนี้ผมว่าไม่
เอาไม่ก็แล้วแต่ว่าเพราะว่าบางทีเขาเคยเจอเจอกันแล้วเขาก็เป็นลักบุคลิกของคุณเศรษฐาอ่า
อ่า ประสบการณ์ส่วนตัวอ่า
ก็จะทำให้มีผลสะท้อนตามมา
ครับ
คนในพรรคเองอย่างที่บอกนะครับตอนแรกก็ไม่ใช่ว่าจะเอาคุณเศรษฐาเท่าไหร่นะ
ครับผม
ก็มีเสียงโน่นเสียงนี้แต่ว่าท้ายที่สุดเนี่ย เขาก็ต้องตัดสินใจเอาคุณเศรษฐาเพราะว่าดูแล้วเขาต้องการเอาเศรษฐาเนี่ยมาเป็นภาพของการแก้ปัญหาเศรษฐกิจนะอย่าไม่เอามาวนเวียนเรื่องความขัดแย้งทางการเมือง
ฮะ อ่า ครับ
ฉะนั้นเนี่ย ถามว่าทำไมเขาถึง
เลือกคุณเศรษฐาอ่า
เอาคุณเศรษฐา เพราะว่าเนี่ยอย่างที่บอกพอเอาเป็นประเด็นเศรษฐกิจปุ๊บเนี่ยคนที่เป็นรองอยู่ในขณะนี้ทั้งเป็นคุณชัยเกษมคุณชัยเกษมเองเนี่ยก็อย่างที่บอกไม่ไม่สบายนะครับแม้ว่าตัวนี้ยืนยันว่าสุขภาพดีแต่ว่ามันเวลาเจอแรงกดดันทางการเมืองมันอาจจะทำให้เกิดความเครียดได้อะไรได้ ส่วนคุณแพทองธารหรือคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยแน่นอนว่า ไม่ถูกวางมาแต่ว่าวางมาเป็นแกนนำคีย์เมทของพรรคเนี่ยเขาตอนนั้นเพราะว่าต้องการดึงกระแส
คุณทักษิณ
คนรุ่นใหม่
ฮะ
แล้วก็ดึงความเป็นคุณทักษิณเข้ามาเพื่อช่วยให้กระแสของพรรคมันนั่นขึ้นแต่ว่าวันนี้ในการจัดวางเขายังไม่วางคุณอุ๊งอิ๊งมาเป็น
ครับ
แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีฉะนั้นเนี่ยเพื่อไทยก็ถึงต้องตัดสินใจเอาคุณเศรษฐาฝ่าไปเลยว่ากระแสเนี่ยผมดูแล้วเพราะเพราะถ้าเรื่องของข้อกล่าวหาการเลี่ยงภาษีอะไรต่างๆเรื่อง
อ่า
บุคลิกอะไรต่างๆอาจจะปรับได้เพราะคุณเศรษฐาตอนหลังก็พยายามปรับนะก็สังเกตเห็นก็ มาเตะฟุตบอลบ้าง
อ่าพยายามที่จะ
ลงไปพื้นที่บ้าง
ติดดินอ่าครับ
อ่า อันนี้ต่างๆในช่วงหาเสียงฉะนั้นเนี่ยอันนี้ถูกมองว่าเขาอาจจะปรับตัวได้นะแล้วก็มาเป็นผู้นำได้ฉะนั้นข้อท้วงติงเหล่านี้
ครับ
ก็ทำให้คุณเศรษฐายังยืนอยู่บนเส้นทางที่จะก้าวไปสู่การเป็นนายกรัฐมนตรีได้นะครับ
ยังแก้ไขได้ปัญหาพวกนี้นะเรื่องนี้น่าจะยากที่สุดหรือเปล่า
อ่ายังแก้ไขได้ อันนี้อันนี้ก็ผมว่าไม่เยอะ
อ่า
ประเด็นแต่ว่าที่เราต้องหยิบมาเห็นว่ามันมีปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้คุณเศรษฐาเนี่ย
ครับ
ถูกมองในด้านลบในด้านที่ที่เป็นปัญหาที่เป็นจุดอ่อนแต่ว่าจุดอ่อนเหล่านี้
ครับ
มันมันผ่านการกระบวนการคัดกรองกระบวนการที่คุณเศรษฐาจะต้องออกไปโต้อะไรต่างๆมาได้ระดับหนึ่งความ ที่คุณเศรษฐาเป็นนักสู้อยู่ก็มีเพราะว่าปกติเนี่ยคนเป็นนักธุรกิจนะเป็นระดับเจ้าสัวอย่างเงี้ยมาสู้ทางการเมืองแล้วเนี่ยนะเวลาโดนกระแสทางการเมืองหนักๆเนี่ยอาจจะถอดใจ
อืม
นี่มีข่าวลือเป็นรอบสองรอบนะว่าว่าถอดใจถอดใจแต่ว่าท้ายสุดไม่ใช่เห็นยังสู้ยังอะไรต่างๆอยู่แล้วก็ผ่านจุดนี้ไปได้จนไปถึงจะโหวตในวันที่
ว่าจะถอดใจ
ยี่สิบสอง
ในในความคิดของพี่นอบนี่ก็คือคุณเศรษฐาเนี่ยได้รับการถูกเคี่ยวกรำจากสถานการณ์ต่างๆเนี่ย
สิงหาคมนี้ พอสมควร
จนค่อนข้างจะแข็งแกร่งมากพอสมควรแล้วนะฮะ
อ่าพอสมควรพอสมควร
แล้วก็ถ้าผ่านด่านสิบแปดอรหันต์นี่ไปได้เนี่ยได้รับการโหวตเนี่ย
ครับ
นะก็สามารถที่จะพิสูจน์ตัวเองได้อีกไม่ไม่ถอดใจนะ
ไม่ต่อใจคือประเด็นของเพื่อไทยเนี่ยอย่างที่บอกแหละครับว่าการที่ไม่เอาก้าวไกลการที่ไปเอาสองลุงเนี่ยมันต้องแลกกับกระแสลบนะ
อ่า และกับชื่อเสียงที่สูญเสียไปนะกระแสลบรุนแรงมากเลยตอนนี้อ่ะ
การกระจุเสียงที่สมาเป็นการเดิมพันนะ อ่าเป็นการเดิมพันนะว่าเขามั่นใจว่าเศรษฐกิจเขาเอาพอได้หมายความว่าเขาจะแก้ได้ตรงนี้แล้วก็ไปสู้กันเรื่องของความคะแนนนิยมในอนาคตนี่เป็นการเดิมพัน
อืม อืม
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งหมดแหละครับ
ครับ
จากนี้ไปเนี่ยจนถึงวันที่ยี่สิบสองนะคือผมมองดูแล้วเนี่ยปัจจัยหลักเวลานี้เนี่ยนะในพรรคร่วมนะแบ่งเค้กอย่างเดียว
ครับ
แล้วการแบ่งเค้กผมเชื่อว่าที่ผ่านมาไม่มีทำไม่มีใครจะวงแตกนะนักการเมืองไทยเก่งเรื่องประสานผลประโยชน์
อืม
ฉะนั้นโอกาสที่คุณเศรษฐาจะถึงฝั่งฝันนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบก็เป็นไปได้สูงนะครับไม่ยากครับ
ครับผม โอกาสสูงแล้วนะครับคนที่ที่ที่ประเทศไทยน่าจะได้การโหวตที่ไม่แห้วอีกครั้ง
ครับ ครับ
นะโอกาสสูงพอสมควรแต่คุณเศรษฐาจะได้ง่ายหรือได้ยากนี่พี่นอบคิดว่าง่ายหรือยาก
ผมว่าตอนนี้ณวันนี้นะถ้าเราดูตามตามตามไทม์ไลน์เห็นอุปสรรคปัญหาอะไรต่างๆเนี่ย
นะ
ว่าน่าจะไม่ยาก
น่าจะไม่ยากนะครับเดี๋ยวก็ดูกันต่อไปวันที่ยี่สิบสองนะครับถ้าผ่านนี่ก็ประเทศไทยก็สิ้นสุดสุญญากาศกันสักทีนะครับก็จับตาดูกันต่อไปนะครับวันนี้รายการของเดอะนอบนะครับกับพี่นอบเราก็จบลงก่อนวันนี้นะครับเดี๋ยวมาพบกันใหม่นะฮะเรื่องประเด็นการเมืองร้อนๆนะฮะเราจะชี้แจงไขข้อกระจ่างกันอีกครั้งครับสวัสดีครับ
นะครับ ครับ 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 สวัสดีครับ